สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ มาดูการหัวข้อนี้จะเป็นความรักระหว่าง 16-31 กรกฎาคมนะคะ มาดูสถานการณ์ความรักของพวกคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะ แม่หมอจะดูให้คนโสดก่อนแล้วตามมาที่คนมีคู่นะคะ มาดูพลังงานของคนโสดที่เกิดวันจันทร์นะคะ พวกคุณเป็นกันยังไงบ้างมาดูกัน หนึ่งดาบนะคะ โอ้ พลังงานแห่งการต่อสู้เลยนะคะ หรือว่าคุณอาจจะเจออะไรที่มันยากลำบากนะ หรือว่าอะไรที่มันต้องช่วงชิง หรือว่า ชัยชนะประมาณนี้เลยนะคะ ความยากความเหนื่อยที่คุณจะต้องต่อสู้ไปกว่าจะประสบชัยชนะได้ก็ค่อนข้างเหนื่อยเลยเหมือนกันนะคะหนึ่งดาบนะคะ การต่อสู้การเอาชนะแบบนี้เป็นต้นนะ หรือตัวคุณเองเป็นคนที่ชอบเอาชนะคะคานคนอื่นก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ มาดูต่อนะคะ อ๋อเด็กถ้วย แต่เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนไหวนะ จิตใจอ่อนไหวมีซิกเซนส์นะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ อ่อนโยนนะเป็นคนน่ารักน่ารักอยู่นั่นแหละนะคะเป็นคนใจดีนะคะใจดี ไม่ได้คิดร้ายกับใครนะจิตใจเหมือนเด็กๆนะคะแต่ถ้าทำอะไรก็คือต่อสู้ก็คือเต็มที่อะไรแบบเนี้ย หมายถึงต่อสู้ในเรื่องของการงานในเรื่องของชีวิตในเรื่องของอุปสรรคปัญหานะคะแต่ลึกๆแล้วเป็นคนที่จิตใจดีจิตใจอ่อนไหวอ่อนโยนนะคะ ว้าวอัศวินถ้วยนะคะมีเกณฑ์เกี่ยวพันกับในเรื่องของความรักความใคร่นะคะมีคนมามอบรักหรือตัวคุณเองไปมอบรักให้กับคนอื่นก็ได้ด้วยนะคะเนี่ยไพ่ถ้วยขึ้นมาทั้งสองใบเลยนะ อาจจะเป็นรักต่างวัยไหมรักที่เด็กกว่าคุณก็ได้คุณเด็กกว่าเขาก็ได้นะคะมีเกณฑ์การยื่นความสัมพันธ์นะการมอบรักการไปจีบคนนู้นคนนี้หรือว่าคุณมีคนเข้ามาจีบคุณก็ได้ด้วยนะคะ คุณเป็นคนใจดีอ่ะเนาะเป็นคนใจดีแล้วก็มีเสน่ห์นะเป็นธาตุน้ำนะคะมีคนเข้ามา เขาเรียกอะไร มาชอบอยู่เสมอๆแบบนี้ด้วยก็ได้นะ มาขอดูสถานการณ์ความรักของคุณนะคะคนโสดวันจันทร์สถานการณ์ความรักคุณเป็นยังไงบ้างมาดูกัน <coughs> หนึ่งเหรียญโอ้ The Sun นะคะ ว้าวสุดยอดเลย แม่หมอมองว่าคนโสดวันจันทร์นะคะคุณมีเกินเจอเนื้อคู่คุณเจอคู่ที่ดีด้วยคุณเจอคู่ที่แบบว่าจริงจังจริงใจมั่นคงนะคะพร้อมที่จะวางอนาคตความสดใสไปด้วยกันมีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของการแต่งงานได้ด้วยนะสุดท้ายเราสามารถแต่งงานกันได้เลยมีไพ่ธาตุดินขึ้นมานะคะอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภมังกรกันได้ชาวราศีธาตุน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกนะคะมีธาตุดินธาตุน้ำหรือคนที่เกิดวันอาทิตย์หรือพวกธาตุไฟก็ได้นะคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็ค่อนข้างเด่นโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของความรักแม่หมอมองว่าคุณค่อนข้างเฉิดฉายนะคะหรือคุณอาจจะเจอกับคนทางไกลก็ได้นะคะเนี่ย8ถ้วยนะคะอาจจะหมายถึงคนไกลคนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันคนที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นกันกับคุณแบบนี้เป็นต้นนะคะถ้าจะเจอกันต้องใช้การเดินทางมาหากันแบบนี้ นะคะเจอความรักที่ดีแหละแม่หมอว่าเลยนะเป็นความรักที่จริงจังนะแล้วก็จริงใจแล้วก็เห็นค่าเห็นความสำคัญซึ่งกันและกันอีกในหนึ่งความรักแบบนี้แม่หมอมองว่าคุณมีโชคเกี่ยวกับในเรื่องของความรักหรือว่าเขาเรียกอะไรนะ คุณได้ความรักที่ดีอ่ะเหมือนคุณได้โชคอ่ะมันประมาณนั้นเลยนะคะแม่หมอขอดูพลังงานหน่อยว่าคนคนนี้เขาเป็นใครนะคะ คนคนนี้เป็นใครคะ10 เหรียญสุดยอด ว้าว Wheel of Fortune เด็กดาบนะคะ6 ดาบ7 เหรียญนะคะโอ้คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมั่งคั่งเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินมากๆเลยนะคะเป็นคนที่มีฐานะดีเป็นคนที่มีความร่ำรวยนะแม่หมอบอกเลย อีกในหนึ่งนะสถานการณ์ความรักของคุณอีกในหนึ่งคุณจะได้เจอความรักที่อบอุ่นด้วยนะคะเขาพรั่งพร้อมคือเรียกว่าเขามีพร้อมในทุกอย่างแล้วนะคะเป็น10 เหรียญความร่ำรวยฐานะการเงินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสามารถเป็นครอบครัวกับคุณได้เลยเจอกันด้วยพรหมลิขิตนะไม่ได้เจอกันด้วยเรื่องของความบังเอิญนะติดกับ The Sun อีกต่างหากนะคะติดกับ The Sun ติดกับ10 เหรียญนะเป็นคู่แท้เป็นคู่พรหมลิขิตแบบนี้นะในสิ่งที่คุณจะเจอกันนะคะ แต่คนคนนี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของความเอาแต่ใจตัวเองบ้างนะใจร้อนเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้ นะคะแต่เป็นคนที่รักการพัฒนาตัวเองก็ได้นะไม่เป็นคนที่ไม่หยุดอยู่กับที่เป็นคนที่แบบ ชอบขยับขยายหรือว่าการพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะแบบนี้เติบโตไปเรื่อยๆแบบนี้เป็นต้นเป็นคนทางไกลนั่นแหละอย่างที่แม่หมอบอกมี6ดาบขึ้นมานะคุณอาจจะต้องใช้เวลาหรือใช้การเดินทางนะต้องใช้เวลากว่าคุณจะได้มาพบมาเจอกันมันมีเกณฑ์การรอคอยการพบเจอกันอยู่บางคนคุยกันแล้วบางคนเจอกันแล้วก็ได้นะคะมีเกณฑ์การรอคอยการพบกันการอันนี้กันอยู่นะ โอเค มาดูต่อนะคะ คุณกับเขาจะได้คบกันไหมมาดูซินะจะได้คบกันไหมคะ2 คทา8 คทา สุดยอด Lover นะคะมันเป็นพลังงานของความเป็นเนื้อคู่ขึ้นมานะคะความเป็น Lover มันดึงดูดซึ่งกันและกันดึงดูดกันแบบรวดเร็วดึงดูดกันแบบสุดๆเลย8 คทาคุณคิดว่ามันแรงขนาดไหนอะติดกับ Lover นะคะได้คบกันแน่นอนสื่อสารทางออนไลน์ทางไกลจริงๆด้วยนะคะเป็น2ไม้เท้าขึ้นมานะคะเนี่ยนะคุณติดต่อกันทางออนไลน์ติดต่อกันระยะไกลแบบนี้ นะคะ แต่ว่าถึงแม้จะอยู่ไกลกันแต่ว่ามันดึงดูดกันแรงมากๆนะมันสานความสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็วอ่ะมันเป็นแบบนั้นเลยนะคะอย่างที่บอกแหละสุดท้ายแล้วมันมีเกณฑ์การรอคอยมาเจอกันนะ โอเคมาดูสถานการณ์การคบกันของคุณหน่อยนะคุณคบกันไปแล้วจะดีไหมนะคบกันแล้วจะเป็นยังไงนะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะในความสัมพันธ์ของพวกคุณมาดูกัน Judgment 7ถ้วย King เหรียญ Death อะไรนะ <laughs> Queen of Wands แม่หมอเป็นอะไรอยู่ๆสมองช็อต หยุดกระทันหัน <laughs> หยุดกระทันหัน มี Judgment ขึ้นมานะคะ Judgment ขึ้นมาแม่หมอมองว่า มันเป็นการกลับมาของคนเก่าๆหรือเปล่าคนเก่าในอดีตชาตินะคะ คนคนนี้นะคะจะเป็นคู่กับคุณเลยนั่นแหละ นะคะ การกลับมาของคนเก่า ในอดีตชาติแบบนี้เป็นต้นความมั่งคั่งความร่ำรวยหรือ มันมีความคิดถึงมันมีความจินตนาการถึงกันมันมีความเพ้อฝันถึงกัน นะคะ แต่ในระหว่างที่คบกันแม่หมอมองว่ามันก็มีจุดที่มีปัญหาเหมือนกันนะคะ มีเดทขึ้นมานะคะ การจบบางสิ่งบางอย่างแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะเป็นสุดท้ายมันเป็นไพ่ Queen of Wands นะคะQueen of Wands มันก็ยังมีพลังงานแห่งความรักความสัมพันธ์กันอยู่บางคนอาจจะเลิกกันไปรอบนึงแล้วแล้วคบกันอีกแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ หรือว่าในขณะที่คุณคบกันมันมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณ นะคะมันมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์เกิดขึ้น มันมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของผู้คนระหว่างการคบกันเนี่ยนะมันจะต้องมีเรื่องบางอย่างที่ มันเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้เป็นต้น นะคะถามว่าคบกันดีไหมแม่หมอมองว่าคุณน่าจะเป็นคู่ในอดีตชาติกันมาก่อนนั่นแหละนะคะมันมีความมั่นคงมันมีความรัก ต่อกันแบบมากๆด้วยนะคะมาดูซิคุณกับเขาจะได้เจอกันที่ไหนนะคะ เจ็ดเหรียญเจอในที่ทำงานก็ได้เจอในสถาบันการเงินหรือเจอในที่ที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองก็ได้นะคะ สามดาบเจอในสถานที่ ใครบางคน กำลังอกหักมาก็ได้ด้วยผิดหวังมาอกหักมาเจ็บปวดมาก็ได้นะคะ มาดูต่อนะคะ มาดูความรู้สึกกันหน่อยนะมาดูซิว่าคนคนนี้เห็นคุณครั้งแรกคิดแล้วรู้สึกยังไง 4ถ้วย คุณดูเป็นคน <laughs> ขี้เบื่อเหรอนะเป็นคนเอาใจยากก็ได้นะอาจจะดูเป็นคนที่เอาใจยากเป็นคนที่แบบ ขี้เบื่อขี้เซ็งป่ะอะไรประมาณนี้นะคะหรือเป็นคนที่แบบช่วงแรกที่เขามาจีบคุณคุณไม่เปิดใจรับเขาก็ได้ด้วยนะ ประมาณนั้นมาดูซิแล้วเขาล่ะ แล้วคุณล่ะเห็นคนคนนี้ครั้งแรกคิดแล้วรู้สึกยังไง โอ้คุณดูว่าเขาเป็นคนใจร้อนเหรอ นะคุณดูว่าเขาเป็นคนใจร้อนคุณดูว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าจะพิชิตใจคุณให้ได้อย่างนั้นหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นห้าไออัศวินดาบขึ้นมานะ จะพิชิตใจคุณให้ได้เลยแบบรวดเร็วแบบนั้นหรือเปล่าแต่เท่าที่แม่หมอมองคุณสานความสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็วมากๆมันมีแรงดึงดูดกันมากๆมันเป็นแบบนั้นเลยนะคะโอเคประมาณนี้นะสำหรับวันจันทร์นะคะแม่หมอขอไปต่อกันที่คนมีคู่ค่ะ ขอพลังงานของคนมีคู่วันจันทร์นะคะมาดูซิพลังงานพวกคุณเป็นกันยังไงบ้างนะมาดูกัน ว้าว10ถ้วยเพิ่งแต่งงานกันหรือเปล่าเอ่ยนะคะค่อนข้างที่จะมีความสุขมีความอบอุ่นกันมากเลยหรือว่าคุณเองเป็นคนที่รักครอบครัวแล้วก็เป็นคนที่ดูอบอุ่นนะคะเอาใจใส่คนอื่นแบบนี้ก็ได้ด้วยเป็นคนที่น่ารักเป็นคนใจดีนะคะ เดท ทำไมในใจความรู้สึกนึกคิดของคุณดูเป็นคนที่แบบ จะบอกว่ายังไงดีอะจะใช้คำพูดยังไงดี มันเป็นความรู้สึกที่แบบ นิ่งเฉย เลือดเย็นเนาะหรือยังไงอะประมาณเนี้ยนะคะแม่หมูไม่รู้จะใช้คำพูดยังไงดีอะ <laughs> มันความรู้สึกมันเป็นประมาณเนี้ยนะคะหรือว่าคุณอาจจะเจอเรื่องบางสิ่งบางอย่างการจบสิ้นบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ ความเย็นชาความรู้สึกเย็นชาความรู้สึกอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยถ้าเป็นในความรู้สึกนะ แต่ถ้าเป็นสถานการณ์แม่หมอมองว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะจบกับบางสิ่งบางอย่าง มีปัญหาในเรื่องครอบครัวขึ้นมาหรือเปล่านะคะติดกับไพ่10ถ้วยเดี๋ยวดูกันนะเดี๋ยวดูกัน10เหรียญนะประกบหน้าประกบหลังเลยนะ10ถ้วยเดทแล้วก็10เหรียญนะคะ10เหรียญนี่อาจจะยังมองหมายถึงการได้รับมรดกด้วยนะคะ การได้รับมรดกตกทอดแบบนี้เป็นต้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นทรัพย์ใหญ่ นะคะ เกี่ยวกันในเรื่องนี้ด้วยหรือว่าคุณเกณฑ์ของคุณเจอในเรื่องของการพลัดพราก การพลัดพรากการจบสิ้นมาได้ด้วยนะคะ มีเกณฑ์การได้เงินก้อนการได้เงินก้อนใหญ่ความร่ำรวยแบบนี้เป็นต้น มาดูต่อนะคะ ขอดูพลังงานคู่ของคุณนะคะ คู่ของคุณนะคนวันจันทร์คู่คุณเป็นยังไงบ้างดูพลังงานเขาก่อนนะคะ2ถ้วยโอ้โหคุณ10ถ้วยเขา2ถ้วยนะคะพลังงาน in love มากๆเลยนะคะ พลังงาน in love อยู่ในความรักอะไรแบบนี้ความรักความสุขความปรารถนาดีให้กันนะคะ3คทาเอาแล้วไง นะ3คทา คู่รักคุณมีปัญหากันเหรอ มันมีการ ไม่เป็นไรถ้ามองในเรื่องของธุรกิจนะคะแม่หมอมองว่าถ้าก่อนหน้านี้คุณทำธุรกิจแล้วมันมีหุ้นส่วนนะมีเกณฑ์แตกกันมีเกณฑ์การหันหลังให้กัน มีเกณฑ์การมองหาธุรกิจใหม่ๆเสริมเข้ามาแบบนี้จบเกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจการงานได้นะคะ จบในเรื่องของความที่มันเป็นแบบหุ้นส่วนได้มันเกิดการหันหลังให้กันแบบนี้ด้วยก็ได้แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะมีเกณฑ์มีปัญหามีเกณฑ์หันหลังให้กันแบบนี้นะคะ การมองหางานใหม่ๆการมองหาโอกาสใหม่ๆการมองหาสิ่งใหม่ๆนะตัวเขาอะนะคะ มาดูต่อ5คทานะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งการมีปัญหาจริงๆนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเป็นเรื่องงานหรือว่าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่หมอจะดูความสัมพันธ์นะคะ เนี่ยเกิดมีปัญหากันขึ้นมานะคะแตกกันอาจจะแตกกันในเรื่องของการเงินไหมเรื่องความคิดเห็นไม่ตรงกันเรื่องการงานไหมนะคะ มันมีทัศนคติที่มันไม่ตรงกันมันมีความแตกต่างกันมันมีปัญหากันเกิดขึ้นทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นนะคะ มาดูต่อขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะมีคนวันจันทร์มีคู่นะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์คุณเป็นยังไง เด็กถ้วย8คทา8เหรียญ อัศวินดาบนะคะ Lover โอเคมีปัญหาเรื่องเงินเข้ามาบ้างแหละนะคะ แต่แม่หมอมองว่า ไม่ได้ร้ายแรงอะไรสุดท้ายคุณยังรักกันอยู่นะถามว่ามันมีบ้างนะในเรื่องของปากเสียงเรื่องการเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรื่องการทะเลาะกันเรื่องความใจร้อนแบบเนี้ยนะคะ แต่พวกคุณยังรักกันดีอยู่นะคะ ยังรักกันดีอยู่นะในเรื่องของความรักยัง in love อ่ะนะมันก็เหมือนกับไพ่ใบนี้แหละนะคะที่มีความ in love ต่อกันในครอบครัวแต่ถามว่า มีทะเลาะกันบ้างไหมนิดหน่อยนะมีเหมือนกันปากเสียงมีเหมือนกันนะคะโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับอันเนี้ยที่แม่หมอเห็นอาจจะเป็นในเรื่องของการงานก็ได้อย่างที่แม่หมอบอกว่าถ้าคุณทำธุรกิจที่มันร่วมหุ้นร่วมทุนก็อาจจะมีเกณฑ์มีปัญหาหรือว่าการหันหลังให้กันแม่หมอสิ่งที่แม่หมอเห็นคือคุณต้องจบสิ้นกับอะไรบางสิ่งบางอย่างแหละหรือคุณเจอในเรื่องของการพลัดพรากอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเพราะว่า สถานการณ์ความรักของคุณนะค่อนข้างที่จะ in love กันมากๆนะคะแล้วก็มีความสุขในเรื่องของความรักมากๆสานความสัมพันธ์กันมั่นคงมากๆ8เหรียญ8คทาคุณคิดดูดินะคะมันเป็นพลังรุนแรงขนาดไหน นะ อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าระวังเรื่องความใจร้อนนิดนึงนะระวังปัญหาบานปลายนะจากความใจร้อนจุดเล็กๆมันอาจจะลามก็ได้นะตอนนี้มันยังรักกันดีมันยัง in love กันดีพวกคุณอาจจะเพิ่งแต่งงานกันก็ได้มันมีไพ่10เหรียญ10ถ้วยขึ้นมานะคะอีกในหนึ่งเดทที่ขึ้นมาตรงนี้อาจจะเป็นการจบสถานะความโสดก็ได้แล้วมาเป็นสถานะของการเป็นคู่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อ่ะโอเคมาดูสรุปแล้วกันนะความรักระหว่าง 16-31 กรกฎาคมจะเกิดอะไรขึ้นไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติมนะกับคนวันจันทร์ที่มีคู่มาดูกันนะคะ1คทา คิงเหรียญ7เหรียญ คิงถ้วย9เหรียญโอ้โหมีแต่เหรียญมีแต่เงินคุณจะรวยกันไปไหนเนี่ย นะคะมีตั้ง8เหรียญ7เหรียญอะไรเนี่ย9เหรียญ10เหรียญโอ้โหตั้งแต่ที่เปิดมาเหรียญเยอะมากๆนะคะคิงเหรียญก็ขึ้นมานะคะ ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงต่อใจกันมากๆแหละนะคะถ้ามีอะไรที่งอนกันอะไรไม่พูดกันจะมีการเริ่มต้นกันใหม่ทันทีนะคะหรือว่าคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยกันเริ่มต้นความมั่นคงความมั่งคั่งด้วยกันเริ่มต้นธุรกิจอะไรด้วยกันแบบนี้ก็ได้นะคะ ความรัก ค่อนข้างดีมากๆสำหรับบางคู่อยู่ไกลกันหรือเปล่ามันก็มีเหมือนกันนะบางช่วงแต่ไม่ได้แต่ที่แม่หมอมองว่าอาจจะไม่ได้ไกลกันตลอดก็ได้มันมีช่วงแบบบางคู่ไกลกัน เพราะว่ามันมีความรอคอยมันมีการรอคอยกันคิดถึงต่อกันเนี่ยนะคะ บางคู่อาจจะอยู่ห่างกันก็ได้นะ อยู่ห่างกันแต่ถามว่ามันก็มีความสุขแล้วก็มีความมั่นคงกันดีเกี่ยวกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะโอเคก็ประมาณนี้แหละแม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ